หันธรรมยังภาระสุตตะคาทายโยปนามาเส
ภาราหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ ภาราหโรจะปุคโล บุคคลและเป็นผู้แบกของหนักพาไป ภาราทานังสุขังโลเก การแบกถือของหนักเป็นความทุกข์ในโลก ภารานิเคปนังสุขัง การสลัดของหนักทิ้งลงเสียเป็นความสุข นิคิปิตวาคารุงภารัง พระอริยเจ้าสลัดทิ้งของหนักลงเสียแล้ว อันยังภารังอนาทิยะ ทางไม่หยิบช่วยเอาของหนักอันอื่นขึ้นมาอีกสามูลังตันหังอภุยหะ ก็เป็นผู้ถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากนิชาโตปรินิพุตโต เป็นผู้หมดสิ่งปรารถนาดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ